อืม
นี่ไงล่ะครับสกูเบอรี่ที่ผมตักอืมจะเชื่อไหมครับว่านี่คือสกูเบอรี่ แล้วนี่ก็คืออืมสกูเบอรี่หัวเดียว
แล้วเขารู้จักกันเหรอ มายังไม่รู้จักเลยลูก
ก็ ก็มันมีหนังสกูเบอรี่อยู่ก็ไปพิมพ์ว่าสกูเบอรี่บับบับบับ
อืม ทำไงร้องไงอะ
สกูเบอรี่บับบับบับสกูเบอรี่ฮีทฮีทโอ้ก็จะ
ทำไม โตขึ้นน้องอยากเป็นสกูบดี้เหรอ
เออ
ฮะ
เราก็อยากเป็นสตรอเบอรี่บับบับเหรอ
จริงเหรอโตขึ้นอยากเป็นสกูบดี้เหรอ
ใช่ครับ
อะไรเหรอคะ
สตรอเบอรี่บับบับบับเฮสตรอเบอรี่ฮีทฮีท
<laughs>
ลงลง ตอบหน่อยอะมาถ่ายอยู่มาตอบหน่อยอะมามาถ่าย